เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ ตึง <laughs> จ๊ะเอ๋ สบายดีไหม สบายดีป้าลุง เบิดจุกูจุคน สาวน้อยขี้ดื้อ อันนี้ดื้อบ่ ดื้อบ่ ดื้อบ่ลูก ฮะ ไผดื้อนี่ ลูกแม่จอยนี่ขี้ดื้อเด้อ แม่นบ่ ฮะ ยังนี่ กระดุมเสื้ออานะ มันไม่ใช่ของกินค่ะ ไม่ใช่ของกินนะคะคุณหนู คุณหนูคะ ไม่ใช่ของกินนะคะ แค่ไหนลูก ฮะ ตุ้ม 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 ใช่ แม่จอยปิดพัดลมมาลูก เอ้ย จังเลย หาก็ได้ปีหนึ่งนี่ก็ จังแท้อันนี้ ฮะ ฮะ พัดลม แม่จอยปิดพัดลม ฮะ แม่จอยปิดพัดลม ฮะ เย็ด เดี๋ยวนี้ แม่จอยปิดพัดลม งามแท้อันนี้ งามแท้สาวน้อยนี่ฮะ เก้าอี้เจ้าบ่ลูกอะนะ สีเขียวนะ ฮะ โอ้ พอแล้ว เพิ่นสิมาบ่ เอามาพี้ การ์ตูนขี้ลายเจ้านะลูก การ์ตูนสีเขียวเจ้านะ ของเล่นเพิ่นนะฮะ ของเล่นนะฮะ จ๊ะเอ๋ วะ มาเลย พ่อมาหาหน่อไม้ไว้เด้อ
จะพาโอมาแล้ว
อ๋อ มาเด้
ตำบักหุ่ง ตำซุมื้อ ว่านี่ตำกล้วยเมื่อวาน
ว่านี่กินตำบักหุ่งกัน
ตำกล้วย
ตำกินผัดกินกับพวกอันกิโล <laughs> เขามันจะกินหลายเนาะ
กินเดียว คือมื้อนั้นนะ มื้อซื้อมามื้อใดกินเบิดหมากหนึ่ง จ้ำแจ่วกิน
หมากกระถินอ่อนเฮือนกัน กันปิดไว้นะ มันนั่น มันใหญ่ก็เลยปิดไว้ ในหมากกระถินก็มี วัด วัด มาเล่นพี้
เอาไปเล่นอ่างไว้ข้างหน้า
เอ๊ะ การ์ตูนขี้ลายนี่ การ์ตูนขี้ลายนี่ นี่ น้องวัฒนา เห็นนะ นางวาสนาได้นี่ แพงดู แพงดู แพงดูเพื่อนนี่ อย่าเฮ็ดหน้าปากฉันนะ เฮ็ดหน้าปากห้อยๆ ฉันนะ แพงดู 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 แพงน้องดู แพงน้องดูนี่ แพงบูบูดูนี่
แพงอ่ะ
แพง เอ้ย แพง แพง แพงสีเขียวพร้อม แพงสีเขียวพร้อมนี่ นี่ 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 แพงน้องพร้อม แพงดูลูก แพงดูนี่ นี่ นี่ น้องตัวได้นี่ น้องได้นี่ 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 ตัวนี้น้องนี่ น้อง น้อง น้องนี่ แพงน้องแน่ แพงน้องแน่ นี่ น้องแพงเอื้อย น้องแพงเอื้อย อันนี้ <laughs> อีหยังน่ะ โตอีหยังนี่น่ะ โตงูบ่ โตหยังนี่ เบิ่ง อาสิเบิ่งหัวมันนี่ อีหยังนี่
ไดโนเสาร์บ่
ว้าย เก้าอี้เพิ่นได้นี่
ซื้อมาเวทนั่ง
ไปจากนั่งของเขาติ ว้าย มันกัดคอเด้อค่ะ กัดคอเด้อ กัดคอ กัดคอ บ่แม่นตัวนี้เด้อเนาะ อันขี้ลายเนาะ มันมีตัวหนึ่ง อันนี้คือนางวาสนานี่ <laughs> เอา อุ้มเอา แพงมัน
แพงบ่ แพงบ่ รักไหม
รักบ่ ตัวนี้รักบ่ เออ พอดีจับคอมันโลดเนาะ
ตัวไหน ตัวไหน
ให้อาตัวหนึ่งมา ให้อาตัวหนึ่ง โอ้ เอาใช้
ปันอาแน่
ปันอาตัวหนึ่ง ให้อาตัวหนึ่ง สิให้อาตัวใด ให้อาตัวใดลูก บ่ให้บ่ ฮะ
มักหนังไอ้นี่
นักไป มัก มันนั่งสบายได้เด็กน้อยนะ คันเฮานั่งไปได้อะ บ่ลูก งามแท้เด้ อันนี้
เบิ่ง
หลานน้อยนี่ เข้าไปนั่งเด้ เข้าไปนั่งเด้ เข้าไปนั่งดู อันนี้นะ
เดี๋ยวจกออกมาเพิ่นๆ ค่ะ เปลี่ยนตอนคืนน่ะ
จกแกงออก จกแกงออก
ใส่อยู่ไว้หลังใส่อยู่ค่ะ ใส่คือพ่อบุญ
<laughs> ตี อ่ะ ใส่แว่น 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 เออ ใส่แว่น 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 ไป แกะหูหลานกู
เอาเบิ่งไว้ใส่หา เบิ่งไว้ใส่
อี ใส่ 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 ใส่งามปะ หันหน้าขึ้นมาแล้วนะ ตึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตะ โอ้ เด้จังเลย
เต้น
เท่จังเลย อ่ะ ลุก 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 ลุกเต้น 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 เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง เด้อ
กระแดะแหละนี่
อุ้ย ว้า แว่นกะสีออกแบบ เอ้า สิเฮ็ดหยังอันนี้
คนเลยดิ
เข้ามายังบัดนี้
คนกะสีอุ้ยหุย แว่นกะอุ้ยหุย
เสื้อก็แบบสีกลมกลืนกันนะวันนี้นะ โอ้ มักบ่ลูก มักบ่นี่ อ๋อ ว้า ว้า ยวงขึ้นมานี่ เท่แท้เฮ้ย ฮะ
ใส่คือพ่อบุญบ่ลูกบ่
ไปใส่ให้แม่จอยดู
ใส่คือป้าป้าใส่บ่
ใส่ให้แม่จอยดู ใส่แม่จอยนะ แม่จอย คนใดแม่จอยนะ
ฮะ
แทงตาเด้อ
มันแทงตาแล้ว อยากใส่อีกอะ
อยากใส่
ติดใจ
ใส่เบิ่ง ให้มันตรงตาเนี่ย เออ
งามแท้ งามแท้
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง เด้อ
หลังเดียว
น้อย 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 โอ้ย บาดเลย ติดใจแล้วพุ่น ยำ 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 พุ่นว่า
คักบ่ลูก คักบ่
คักบ่
เอา อย่าเอา เอามือออก จ๊ะ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะ โอ้ย งามแท้นี่ ไปเที่ยวบ่บัดนี้
ไป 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 บัดนี้ โอ้ ฮะ
ใส่แว่นตาลายไป
เอิ้น
นั่งมอไซค์เด้อบัดเด้อ
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง อะโธ่ งามแท้นี่ โอ้ย เอา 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 อะโธ่ งามอีหลีนี่ อ้าว ติดใจแล้ววันนี้ อ้าว อะโธ่ เห็นหุ่งอยู่วะนี่ เอา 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 ใส่
ตะติงติง อะตะติงติง
เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง ตบไปตบแฮงกระดอยเนาะ เออ เอาขึ้นไว้เทิงหัว เอาขึ้นไว้เทิงหัว ที่เราวานนี่เคยใช้กะ มักแล้วบัดนี้
ตาจะได้ดู
มักแล้วบัดนี้ ให้แม่จ้อยใส่ให้ไป ใส่แม่จ้อยนะ
ใส่ให้นะ ใส่บ่
ติดใจแล้ว ติดใจแล้วบัดนี้ เพิ่นแม่จ้อย
ติงติง
เขียวแท้นี่ฮะ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง โอ้ สวยมากเลย สวยงามมากเลย อะดู อะดู
ตัวอีหยังวะ
โอ้ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย สวยจังเลย เพิ่นนะ อุ๊ย ตัวอะไรสวยจังเลย อุ๊ย ใช้ฟ้อนเพลงหยังนะ อีหล่ามักเพลงหยังนะ เพลงหยังนะ หยังนะลูก เพลงหยังนะ
บุษบา
บุษบาตากลมบ่ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ โอ้ย งาม งามมากๆ
ຄືອີຫຍັງ
อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ย
อย่าเอาตีนเขี่ยกัน
ตัวอะไรเนี่ย อุ๊ย สวยจังเลย เยี่ยมเลย เยี่ยม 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 เออ ใส่ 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 โอ้ ເປັນຄົນທີ່ວ່າມັກໄດ໋ ອັນນີ້ ອໍ
ເປັນພໍ່ໃສ່ນີ້
ได้หนึ่งเด้อ โอ้ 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 สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย หลานใส่สวยมากเลย สุดยอดมาก โอ้โห คนอะไรเนี่ย คนอะไรสวยจังเลย ວ່າອາຊິໃສ່ໃຫ້ ເຈົ້າຈະຕົບມັນໄໝ? ได้หนึ่งเด้อ ได้หนึ่งเด้อ โอ้ โอ้ โอ้
ເຕັ້ນຈະມາຊິຫຼຸດ ແຕ່ແວ່ນຫຼຸດອ່ະ.
ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ ແວ່ນຊິຫຼຸດ ແວ່ນຊິຫຼຸດ. ເບິ່ງ ໃສ່ ໃສ່ໄວ້ ໃສ່ໄວ້ ລຸກບາດນີ້ ລຸກ ລຸກ.
ໃສ່ໃຫ້ເອື້ອຍບິວຢາກໄດ້ນຳບໍ່? ໃສ່ໃຫ້ເອື້ອຍບິວຢາກໄດ້ນຳບໍ່?
ເອົາ ໝອມ ໝອມ ໄຫນ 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 ຫັນໜ້າມາດິ ເອົາ ໝອມ ໝອມ ໝອມ. ໂອ້
ຈັ່ງໃດເອື້ອຍບິວກໍເອື້ອຍພິງໄປຊື້ອີກເດ້.
ຂອງມັກເພິ່ນເດ້ນີ້. ໃສ່ແວ່ນ ໃສ່ແວ່ນນັ້ນ ຂີ່ມໍເຕີໄຊເດ້.
ມື້ນັ້ນຢາກໄດ້ແລ້ວ ມື້ພາເຂົາໄອ້ເທກນະ.
ໄປເລາະ ໄປເລາະທົ່ງນາ.
ແມ່ເອົາໃຫ້ ແມ່ເອົາໃຫ້ ແມ່ເອົາໃຫ້.
ໃສ່ແວ່ນ ໃສ່ແວ່ນເລາະທົ່ງນາໄປ. โอ้ พระเจ้า เธอเก่งมาก ໂອ້ຍເນາະ ຄົນເຮົາເດັກນ້ອຍນີ້ກໍໄດ້.
ງາມແທ້ ລູກສາວໃຜງາມແທ້.
ທ່ານັ່ງເພິ່ນ ເອົາ ມາໃຫ້ອາມາ ອາໃສ່ເດີ ໃຫ້ອາໃສ່ບໍ່ນີ້ ອາໃສ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ລາວບໍ່ໃຫ້ ເອົາມາ ມາ ອາໃສ່ໃຫ້ ອາໃສ່ ມາ ອາໃສ່ໃຫ້ມາ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງ
ໃສ່ເອງ ມັນຊິທາງຕາລູກ.
ອາຊິໃສ່ໃຫ້ ອາຊິ ເບິ່ງ ເອົາມືອອກ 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 ອາຊິໃສ່ໃຫ້.
ເອີ ແມ່ໃສ່ໃຫ້.
อุ้ย อุ้ย ใส่แว่นเข้าไปแล้วสวยเลยนะเนี่ย ฮะ อุ้ย อ่ะ บายบายก่อน บายบาย อ่ะ ใส่แว่น ໃສ່ແວ່ນແລ້ວບາຍບາຍດິ. ຢ່າບໍ່ບັດນີ້ ຢ່າໃສ່ແລ້ວ ໃຫ້ແມ່ຈ້ອຍໃສ່ເດ້ນີ້. ອ່ະ ໃສ່ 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 ໃສ່ໃໝ່ ໃສ່ໃໝ່ລູກ ໃສ່ໃໝ່.
ບໍ່ໃສ່ບໍ່?
ເອົາມ້ຽນ.
ຢ່າເດ້.
ເອົາມ້ຽນບໍ່ລູກ ພັບໄວ້ຊະ. ຈັກໜ້ອຍກໍໜັງມັນແຕກດອກ ແທງຕາໄດ້ລູກ.
ຈັກພັນຊື້ໃຫ້ຢູ່ຮ້ານນັ້ນ.
เอ้า อุ้ย งามแท้อันนี้ เออ สวยมาก สวย สวย ฮะ
โอ้ มันทางตาอยากเหรอ
เอาเมี่ยนจ้ะลูก เอาเมี่ยนจ้ะ
พับเมี่ยน
โอ้ เอาเมี่ยนเนาะ หักคอมันโลด มันเฮ็ดอีหล่านี่ คือยังอยากได้มันคือเก่าจ้ะ โอ้ย ให้เลยเนาะ ใส่เพิ่นก็แล้ว เออ จะว่ามันทางตาเพิ่นเลยเนาะ วาดเอ้ย ใส่ เออ เออ ให้แม่จ้อยใส่ให้นะ สิใส่อยู่บ่ สิใส่อยู่บ่ ฮะ ไปใส่ มา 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 มาใส่ อันนี้ ใส่แล้วสิเข้านั่งอันนี้บ่
ใส่สีขาวบ่
เข้านั่งนี่บ่
เอาเข้า
เข้าไป เข้าไป แม่เพิ่นซื้อให้เพิ่นแต่ยังน้อยเพิ่นได้นี่ อ่ะ เหยียดขาออกมา โอ้ โอ้ เก่งมาก อ่ะ พิง พิง กว่านี้ พิงลูก พิง อิงลง อิงลง มาอันนี้ อีหยัง
อยากได้โทรศัพท์
เครื่องนี้ก็เบาเนาะ เจ้าก็เนาะ โอ้ย เอา
ปานเคยเห็นแม่ใช้อะโพ
เลือกได้เนาะ เจ้าก็เนาะ จักบอกไอโฟนนั่น มันดับตลอดนี่
แต่ว่ารุ่นนี้มักขนาด
เออ
งาม
มักแล้ว เป็นหมากแอปเปิ้ลกะเท่เลย <laughs> เออ ขอบใจ เอ้า ตั๋วกันอันนี้ จ้า จ้า โอ้ มันบอกให้แม่จ้านะ
จ้า วาสนา
เจ้าก็จ้าเลยค่ะ
จ้า
ทุจ้าแม่เจ้าอะ
อ้าว จ้าแม่เจ้าอะ จ้าแม่
จ้าได้ไหม
จ้าก่อน
เปิดเพิ่น เปิดเพิ่นคือบ่โทษจ้ะ
จ้าแม่ เอา จ้าก่อน จ้า
จ้าก่อน ผัดที่เพิ่น ให้หมู่เอานำเพิ่นยังให้จ้า ทุจ้า เอา เอา
จ้า
ตกลงใช่ไผนี่ ทุจ้า ให้เอาดิ โอ้ โอ้ โอ้
เต้นมาดิ เต้นมัน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ออกแล้วเปล่า
เฮ้ย แย่ก่อนนะ แย่ก่อนนะ แย่ก่อน โอ้
เอา โอ้ พิงกินแม่มเนาะ พิงกินแม่ม พิงเนาะ พิงเนาะ
อ่ะ กินแม่ม กินแม่ม
กินบ่
กินบ่ ให้กินนะ เอา กินนะ กิน
เออ กิน แม่ม
เออ จับเอาลูก จับเอา นอน นอนบัดนี้ นอนลง มากินแม่นบ่
อยากได้หยังบัดนี้ ເອົາໄວ້ຫຍັງກະດາດປຽກຫັ້ນ.
ເຊັດປາກບໍ່
? ເບິ່ງລູກ ມັນທັບແຂ້ງເຈົ້ານະ.
<laughs> ຂາໜຶ່ງຢູ່ເທິງບາດນີ້ ຂາໜຶ່ງຢູ່ລຸ່ມບາດນີ້. ຮະ? ແມ່ຫາແກະ.
ເອົາເຮັດຫຍັງ?
ຫາແກະ.
ເຊັດປາກບໍ່?
ແລ້ວມັນງັບມືເດີ້. ມັນງັບມື. ເອົາ ມັນງັບມືເດີ້ລູກເດີ້. ງັບມືອີ່ຫຼ້າເດີ້. ເຈົ້າຈະເອົາໄປຫຍັງນະ? ຮະ?
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ຈາດເດີ້ ຈັກຄວາມມາເລີຍເນາະ.
ໄດ້ນີ້ບໍ່? ເອົ
າ. ເຊັດໜ້າບາດນີ້. ເອົ້າ ຮູ້ຈັກຮອດເຊັດປາກ. ເຊັດປາກລູກ ເຊັດປາກ.
ເຊັດແນ່ແກ້ມ.
ນີ້ ນີ້ ເຊັດແກ້ມນີ້ ເຊັດແກ້ມນີ້.
ເຊັດຂີ້ມູກແນ່ລູກ. ມີບໍ່ມູກນະ? ເອີ.
ເຊັດໄວ້.
ເຊັດນີ້ ເຊັດນີ້ ເຊັດແນ່. ເອີຍ ງາມແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ເຊັດດູ ເຊັດດູ ເຊັດດູ.
ເຊັດມື
ບໍ່? ເຊັດໜ້າ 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 ເຊັດໜ້າອີ່ຫຼ້ານະ. ເອີຍ ເຊັດມູກ ເຊັດມູກ ເຊັດມູກນະ ມູກຢູ່ເຊັດດູ.
ນີ້ເຊັດນີ້ ເຊັດນີ້. ເຊັດນີ້ ເຊັດດູລູກ.
ເຊັດດູ.
ເຊັດໄດ້ໄໝ?
ເຊັດດູ.
ເອີ ເຊັດແກ້ມ.
ໂອ້ຍ
ຂາວແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈືດໆ ຫັ້ນກໍໄດ້. ຂົນຕານະ ຄັກແທ້ເດ້.
ຂົນຕາບໍ່ງອນ.
ເອີ ຂົນຕາຍາວແຕ່ບໍ່ງອນ. ມັນກໍເລີຍເຮັດເທີບ ມັນກໍໜັກບາດນີ້. ເອີ ເຊັດປາກ ເຊັດປາກເດີ້.
ເຊັດແນ່ປາກຮະ.
ເຊັດແນ່ປາກໜ້ອຍນະ.
ອີ່ຫຼ້າຈ້າແລ້ວບໍ່?
ທຸຈ້າເລີຍລູກ.
ຈ້າແນ່ກວ່າລູກ.
ທຸຈ້າງາມດິ.
ທຸຈ້າແນ່ໄວ້. ເຮັດໄດ້ຈ້ານະ. ພໍແລ້ວລູກ ພໍແລ້ວນະ.
ນີ້ ນີ້ ເຢັນເຢັນ ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ.
ແມ່ປິດມາ.
ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ. ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ.
ເຮັດກະເປົາອາ.
ຍັງມີບັນຫາຫຍັງກັບກະເປົາອາກະດອກກະເດຍແທ້ຮະ ແຕ່ລະມື້ນີ້. ເພື່ອນເທີນີ້ ເອົາເຊັດໜ້າໃຫ້ເພື່ອນແນ່. ເຊັດໜ້າໃຫ້ເພື່ອນແນ່ ນີ້ເຊັດໜ້າໃຫ້ບູບູນີ້. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນະ.
ເຊັດເຈົ້ານະ.
ນີ້ເຊັດໜ້າໃຫ້ເພື່ອນນີ້ ນີ້ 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 ໜ້າບູບູນີ້. ນີ້ ນີ້ເຊັດນີ້ ເຊັດນີ້. ອັນກໍໄປຖາມອັນຮ້ານທາງເຂົ້າບ່ອນມໍໄຊນະ ອັນພວງກຸນແຈເນີ້ຍ ຮູ້ວ່າເທົ່າໃດ 35,000 ເພິ່ນວ່າ. ພໍກັນໄປຊື້ 15,000 ມັນ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້.
ເອົ້າ ມີແຕ່ນັ້ນແຫຼ້ວ.
ຄັນຊື້ກໍ 40 ພຸ້ນນະ.
ຮ້ານນັ້ນນະ
ຈັກກັນ
35,000 ເພິ່ນວ່າກັນລົດ ບໍ່ ແລ້ວກັນເຂົ້າໄປຊື້ໃນ
45,000
ກາງຕະຫຼາດ 15,000.
45 ວ່າ ຫຼືວ່າ 65 ນີ້ແຫຼະ ກັນກໍລືມເລີຍ. ຮ້ານວ່າອັນສະຕິກເກີລົດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ຮ້ານໃກ້ອັນອີ ໃກ້ຮ້ານເອື້ອຍແກ້ວຕາຕະກີ້ຫັ້ນ.
ຮ້ານນັ້ນທາງໜ້າອັນຄິວມໍເຕີໄຊຫັ້ນເດ້. ນີ້ເຊັດໜ້າໃຫ້ມັນແດ່. ນີ້ ນີ້ເຊັດໜ້າໃຫ້ບູບູ ນີ້ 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 ນີ້
ຕະກີ້ກັນໄປຫາໃສກໍບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນ.
ນີ້ ເອົາ ເຊັດນີ້ ເຊັດ ເຊັດ ເຊັດນີ້.
ຢ້ານມັນເຫ່ຍເດ້.
ເຊັດນີ້ລູກ ເຊັດນີ້ ເຊັດນີ້ ເຊັດເດ້. ແບບເວລາເຮົາເອົາກຸນແຈມັນຈະງ່າຍນະ.
ເຮີ ເຮີ ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງແມ່ນະລູກ. ຊິໃຫ້ແມ່ເອົາຫຍັງນີ້ຫະ?
ເອົາຫຍັງ? ເວລາຊິເອົາຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເດ້ນະ.
ເອົາໄປໃຫ້ອາໄປ ກະເປົາອາໄປ ໃຫ້ອາໄປ ເປີດໃຫ້ໄປ. ໄປລູກໄປ.
ເບິ່ງມັນ ເບິ່ງມັນ ມັນຈະເປີດໄປດູ. ເຮັດ
ເຮັດແນວໃດລູກ?
ເຮັດແນວໃດ?
ໃສ ມັນມີຫຍັງໃນຫັ້ນນະ?
ໃຜໃສ່ແວ່ນງາມກີ້ນີ້? ຮະ? ໃຫ້ລູກ ມັນບໍ່ອອກບໍ່? ຫຶ? ໄດ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ໂນ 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 ໂນ. ເອີ
ຢາກອອກບໍ່?
ຢາກອອກບໍ່? ອອກບໍ່? ຫຶ? ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຕີຫົວມັນ ເອົາ ເອົາ ເຈັບເດ້.
ມັນໄຫ້ຫະ ມັນໄຫ້
ເຈັບເດ້ ໄຫ້ຫະ.
ລັກກັນ ລັກ
ລັກກັນ ລັກກັນ ລັກກັນ. ຈະຕີມັນໄດ້ໄຫ້ ລັກກັນເດ້. ລັກກັນແນ່ນີ້ ລັກກັນແນ່ນີ້ ລັກແນ່ນີ້ ລັກແນ່. ຕີມັນໄດ້ ບໍ່ລັກມັນເລີຍ. ຊິເອົາຫຍັງບັດນີ້? ເອົ້າ ຍັງຕີເຂົາອີກ. ລັກກັນ ລັກກັນນີ້ ມັນຊິກັດຂາແລ້ວນີ້ ກຸບ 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 ກຸບ. ໂອ້ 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 ນັ້ນ ນັ້ນ ມັນລັກເທີບັດນີ້. ລັກກັນ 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 ລັກກັນນີ້ ນີ້ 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 ລັກກັນ. ຈຸບນີ້ ຈຸບນີ້ ຈຸບແກ້ມນີ້ ຈຸບນີ້ ຈຸບແກ້ມນ້ອງນີ້ ນີ້ຮະ ຈຸບນ້ອງນີ້ ຈຸບນ້ອງນີ້ ນີ້ ໄອ້ຫຼ້າຈຸບດູ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງແນ່ເພິ່ນຈຸບນະ ຈຸບ ຈຸບ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເບິ່ງແນ່ຈ້ອຍ.
ເອີ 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 ລັກ ລັກບໍ່ລູກບໍ່?
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນີ້. ກ່ອງແວ່ນຕາ ເອົາແວ່ນຕາໂຕມາໃສ່ໄປ.
ໃສ່ແວ່ນຕາອີ່ຫຼ້ານະ. ຫື ແວ່ນຕາອີ່ຫຼ້າຢູ່ທີ່ນອນພຸ້ນດອກ.
ໄມ່ໃສ່ມາ. ຮູດ ຮູດມາ.
โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่เครื่องโทรศัพท์มันดับไป ก็เลยเอาใหม่ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ สบายดี สบายดีป้าลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคน จ้า
จ้าแบบนั้น
เออ จ้า สิดอกว่า โอ้ย จ้าก็ได้ โอ้ย โดย บ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบาย โอ้ย ผัดเพิ่น